สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมแอดรินเช่นเคยนะครับ นี่ก็อยู่กับการรีวิวตัวละครใหม่อย่างโดยอนนั่นเอง ก็เป็นตัวละครที่ทางเกมเอ่อไม่รู้คิดยังไงครับ คิด skill ใหม่ให้น้องนะ แล้วก็เอามาแทนตัวละครอย่างแซนดี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดู skill ที่น้องได้รับกันดีกว่า skill หนึ่งก็จะเป็นสไลด์เกล็ดหิมะนะครับ มันจะ skill คล้ายๆกรนะ แต่ว่าเป็นการเลือกย้ายหน้าหลังหกช่องนะครับ จะพิเศษตรงสามารถย้ายไปข้างหลังได้นะ skill ที่สองก็จะเป็น skill ป้องกันอัญเชิญนะครับ ก็ป้องกันพวกโครพระอภัยเอ่อมันบอลอะไรพวกนี้นะครับ skill สุดท้ายก็เป็นป้องกันขโมย marble นะครับ นี่ก็จะอยู่ในส่วน skill ช่องหนึ่งนะ skill ช่องสองก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่เอ่อทอร์นาโดนะครับ เป็นเอฟเฟกต์พื้นที่ใหม่นะ เมื่อเราไปลงพื้นที่ที่เป็นเอฟเฟกต์ทอร์นาโดมันจะย้ายไปพื้นที่ที่แพงที่สุดนะครับ ของเรานะ ก็คล้ายๆกับพระอภัยนะครับ แต่ว่าเป็นเป็นพื้นที่แทนนะ skill ที่สองก็จะเป็นใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอกครับ ก็มาเสริมการโจมตีนะภายในแถวให้โหดขึ้นครับ skill สุดท้ายก็เมื่ออีกฝ่ายตกเมืองล็อกเมืองคูณของเรามีโอกาสละเว้นการยกเว้นค่าผ่านทางนะครับ เซตที่เราจะใช้วันนี้ก็มีหมวกอาร์คชิล แปลน แล้วก็เกาะลอยฟ้าเนรเทศที่ชิ้นสุดท้ายก็เป็นบัตรเชิญไมค์กุหลาบต้องสาบนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เรามา test เป็นลงแชมเปี้ยนลีกให้ดูกันนะ โอเคครับ ตาแรกเราก็มาเจอเป็นตัวละคร
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเป็นคนที่สอง
ยุนรังนั่นเองก็เป็นตัวละครเก่านะครับ น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะ ที่แบบไม่ค่อยมีตัวละครเท่าไหร่ โอเคเราได้ทอยคนสองนะครับ เดี๋ยวผมจะ test skill พื้นที่ทอร์นาโดให้ดูด้วยครับ
สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
ว่ามันเอ่อใช้แบบไหนนะ ผมก็แอบลองเล่นไปประมาณ สองสาม ตาแล้วครับ ก็ค่อนข้างแบบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงอะจี้ไม่พร้อมครับ มันก็เลยแบบเล่นไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ ที่ผมทดลองดู ต้อง
สิบเอ็ด
เอ่อรอให้มันเข้าที่เข้าทางกว่านี้นะครับ รอดูตอนเอ่อวันอังคารนะว่าจะมีจี้ซับแบบไหนมานะครับ
Double สิบ
โอเคเราก็สาดพื้นที่ไป
ใช้การป้องกันนะ
นี่ครับเราไปลงเมืองเขาเลยนะ
ไม่นะ
ไอตอนนี้ถ้าลงพื้นที่เอ่อทอร์นาโดมันจะไม่แสดงผลนะครับ
ยึดเมืองได้แล้วตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าไม่มีเมืองของเรานะ
Double สอง
ตอนนี้ก็ถอยไปเพื่อที่จะกลับมาตรงพื้นที่นะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
คอยดูนะ นี่ครับเราจะลงพื้นที่ไป ก็จะย้ายทอร์นาโดทันทีเลยครับ โอเคเราย้ายอีก นี่ครับ มันจะสามารถ เอ่อ ลงกี่รอบก็ได้นะครับ พื้นที่ทอร์นาโดนะ
เจ๋งอะ สร้างแลนด์มาร์ค
เราก็จะย้ายไปที่เมืองของตัวเองทันที เมืองที่แพงที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็น skill เอ่อ เคลื่อนย้ายเกตหิมะนะ ดูครับ ภายในหนึ่ง turn ค่อนข้างโจมตีหนักมากเลยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็โจมตีทะลุ ทะลุหมวกด้วยครับ
ยอด
เป็น skill คล้ายๆ เอ่อ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เคลื่อนย้ายอัญเชิญนะ ตัดภาพมาตาที่สองนะครับ ก็ตานี้ก็ไม่เจอเป็น
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
เอ่อวีรสตรีไนกี้นะ
ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
เซจี้ก็ค่อนข้างโอเคอยู่ครับ แต่ไม่มี เนรเทศนะ เราสามารถเคลื่อนย้ายได้ปกติเลยครับ
Double สิบ
โอเค เราสร้างพื้นที่ไปครับ
ตาฉันแล้ว สี่
โอ้โห ผมว่าที่ผมลองเล่นมาตัวละครมันเบิ้ลค่อนข้างยากนะ ไม่รู้ทุกคนเป็นกันหรือเปล่า
สร้างแลนด์มาร์ค
ผม ผมพยายามทอยเบิ้ลแล้วแต่มันไม่เบิ้ลนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
อาจจะเป็นเพราะ
ตกพื้นที่พิเศษ
หมวกหมวกแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ หมวกคุมเตาน้อยไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะต้องหาจี้ หมวกโล่ซูเปอร์มาใช้นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ขออย่าตายภายใน turn หนึ่ง ขอแบบโจมตีกลับบ้างนะครับ ด่านนี้เจอไนกี้บ่อยนะ
Double สอง
เนื่องจากมันเหมาะกับไนกี้มากนะครับแผนที่นี้นะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ตอนนี้ผมยังคิด เอ่อ คิดเซตของตัวละคร เอ่อ อะไรเนี่ย โดยอนไม่ค่อยออกนะครับมันไม่
ใช้การ์ดป้องกันไหม
มันไม่รู้จะใช้ combo กับตัวอะไร ไอ้กับจี้อะไรนะ ใครมีเซตอะไรก็มาเอ่อ
ไม่นะ
มาแชร์กันได้นะครับ ผมเล่นไปเล่นมามันเหมือนจะโหดก็โหดนะ แต่ จะดูไม่โหดก็ไม่โหดอะ <laughs> มันดูแปลกๆนะครับ
ตาฉันแล้ว
โอเค แล้วก็ ทอยสร้างพื้นที่เลย พื้นที่ออกหรือเปล่าวะตะกี้
Double สิบสอง
น่าจะไม่ออกนะครับ โอเค พื้นที่ไม่ออกนะ ไม่เป็นไรครับ โอเค ได้เด้งนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
skill เอ่อสไลด์เกตหิมะก็จะทำให้อีกฝ่าย
ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างโล่ไม่ได้ด้วยนะครับ ถ้าอีกฝ่ายไม่มีการเอฟเฟกต์อันตรายนะ
ตาฉันแล้ว
โอเค อันนี้ก็เป็น skill สาบแถวนะ เป็นส
Double สิบสอง
เอ่อเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง เอ่อ โจมตีหนักอยู่นะครับ ถ้า ถ้าการเอฟเฟกต์อันตรายไม่ออกก็โดนไปเต็มๆเลยนะ ยังไง มาเลยเพื่อน โดนไม้กุหลาบ อ่ะ ไม้กุหลาบไม่ติดครับ
เจ๋งอะ
แล้วก็เหลือสไลด์นะ
ตาฉันแล้ว
สไลด์อันนี้ต้องพยายามสไลด์ไปตกเมืองตัวเองนะครับ แต่ว่ามัน
เจ็ด
มันสไลด์ลงเมืองตัวเองไม่ได้อะมันมันจะต้องใช้แบบ combo combo ช้อนหลุมนะครับ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ซึ่งเซตตอนนี้มันก็เต็มนะ
เสี่ยงดวง
<laughs> ผมไม่รู้จะใช้อะไรแทน ถ้า ถ้าใช้หลุมก็ต้องเป็น เอ่อ บัตรเชิญหลุมนะครับ น่าจะ combo ได้ดีนะ แบบ tackle อีกฝั่งไป
ยอด
เนี่ยครับ ตอนใช้ ตอนใช้ combo สไลด์นะ เราก็ต้องมีหลุมไปช้อนเขาด้วยนะครับ จะช่วยให้ combo ได้ง่ายขึ้นนะ อันนี้ผมไม่มีหลุมก็ ไม่มี <laughs> ไม่มีหลุมมันก็ combo ไม่ได้นะครับเหมือนพาอีกฝั่งไปตกเฉยๆนะ
ยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอเคครับ เราก็สามารถโจมตีภายใน one turn ได้นะ เป็นตัวที่โจมตีค่อนข้างหนักเลย เราก็มาเล่นเป็น เอ่อ ด่านดินแดนหิมะกันดีกว่านะครับ เนื่องจากมันอัปเดตมาใหม่นะ ก็ขอทดสอบสักตาแล้วกัน ให้ทุกคนดูนะครับว่าตัวละครโดยอนสาม- สามารถเล่นได้หรือเปล่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โหเราก็เจอเป็นพระอภัยมณีนะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ได้ทอยเป็นคนแรกด้วย แต่เรามี skill เอ่อ ป้องกันเคลื่อนย้ายอยู่นะครับ หวัง หวังว่าจะออก ออกดีนะ แต่ตัวละคร อีโวแค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สิบสอง
นะครับ ใครที่จะทำโดยอนก็แนะนำเป็นทำตำนานด้วยนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
พื้นที่จะได้ออกบ่อยๆนะ อันนี้พื้นที่แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็หวังผลค่อนข้างยากนิดนึง
สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
อ่ะ อันนี้เป็นพื้นที่สกายแลนด์นะครับ ไม่รู้ทำอะไรได้นะ
ตาฉันแล้ว double สิบสอง เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
โอเค เราก็มาทอยเอาการ์ดร้อยนะครับ แล้วก็กลับเมืองนะ ขอแค่ลงพื้นที่ พื้นที่แบบ
ตกพื้นที่พิเศษ
ที่เราเอ่อ พื้นที่ พื้นที่ทอร์นาโดนะครับ เราก็สามารถกลับเมืองได้เลยนะ
ตาฉันแล้ว ห้า
อ่ะ แล้วก็จะย้ายกลับมาที่เมืองนะครับ เออ พื้น
ตกพื้นที่พิเศษ
พื้นที่สกายแลนด์ดูเหมือนจะไม่สร้าง เอ่อ จะชาร์จโล่ไม่ได้นะครับ ชาร์จโล่ฟ้านะ มันจะ มันจะไม่นับเป็นแลนด์มาร์กนะครับ ใครที่ เอ่อ บอกว่าโล่ไม่ออกก็ดูดีๆนะครับ มันสกายแลนด์มันชาร์จ ชาร์จไม่ได้นะ
สี่ ตกพื้นที่พิเศษ
เอ้า ทำไมพระเขาทอยมาตรงนี้อ่ะ โดนพื้นที่เรานั่นน่ะ เอ้า มอบแล้วแบบนี้
เจ๋งอ่ะ
<laughs> เขาน่าจะอยากทดสอบ skill หรือเปล่าครับ
สาม
น่าจะอยากทดสอบ skill
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
นั่นไง เป็นไงเพื่อน skill ใหม่
สี่
โอ้โห ทอยได้กากมากเลยตัวละครใหม่ <laughs> ขนาดว่า เอ่อ อันนี้ใหม่นะครับ
ยอด
ลูกเต๋าใหม่นะ โอเคครับ ก็อันนี้เป็นการเทสเฉยๆนะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับ gameplay ของตัวละครโดยอนนะครับ ก็เป็นตัวที่ เอ่อ skill ค่อนข้างโหดนะ แต่ว่าต้องรอจี้ซับตัวละครเพิ่มนะครับสำหรับ ไอ ดี ผมนะ ตอนนี้ก็พอจะเล่นได้แต่ก็ยังโหดไม่สุดนะ สำหรับใครที่มีเซตไอเทมดีๆก็สามารถมาแบ่งปันกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ